สวัสดีค่ะ หนุ่มชลบุรีถูก 30 ล้าน ไม่ขอเปิดเผยตัวตน หนุ่มชลบุรีถูก 30 ล้าน ไม่ขอเปิดเผยตัวตน จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ กล้วยหอม คนส่งรางวัลใหญ่ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า 30 ล้านแตกแล้วในบ่อทอง 578171 จากนั้นมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น แสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลเป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังปั๊มน้ำมันปตท.คลองเมื่อไซ หมู่ 5 ตำบลธาตุทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เพื่อรับทราบรายละเอียด ได้พบกับเจ้าของโพสต์คือ นางสาวพัสยา ตั้งธนาชัตกร เจ้าของโพสต์ และแผงจำหน่ายสลากกินแบ่ง ตั้งขายอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน นางสาวพัสยาได้เล่าว่าเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาวันหวยออก ได้ออกมาตั้งแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งตามปกติ และมีนายเอได้มาดูสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แผงของตน พร้อมกับพูดว่ามีเลข 7 ไหม ตนเองก็บอกว่ามี นายเอจึงหยิบสลากกินแบ่งที่จัดเป็นชุด 5 ใบไปจำนวน 3 ชุด ทั้งหมดมีเลข 7 นายเอบอกว่าเลข 7 มันออกรางวัลบ่อย และออกทั้งปี จากนั้นจึงจ่ายเงินไป ตนเองก็จำได้ว่าสลากที่แผงเหลืออยู่ประมาณเกือบ 10 ชุด ได้ทำการถ่ายรูปเก็บเอาไว้ มั่นใจว่านายเอเป็นคนหยิบสลากกินแบ่ง หมายเลข 578171 เป็นชุด 5 ใบไปแน่นอน ต่อมาหลังจากผลประกาศรางวัลออกแล้ว นายเอก็ได้โทรศัพท์มาหาตนเอง แต่ไม่ได้รับสาย จึงโทรกลับไป และได้รับการบอกเล่าว่า นายเอถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 5 ใบ เป็นคนบ่อทองชลบุรี เศรษฐีใหม่ 30 ล้าน วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งจนบัดนี้นายเอก็ยังไม่มีการแสดงตัวแต่อย่างใด คาดว่าไม่อยากให้ตนเองตกเป็นข่าว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณค่ะ